อ๋อแสดงว่าธันวาก็เปิดได้เงินกู้ผมออกพอดี30,000เลย
ครับผม
<laughs> อ๋อบอสแสดงว่าถ้าเวลาเรียนประชุมอะไรกันก็เรียนตรงห้องนี้เลยเนาะ
ครับใช่ครับ
อ๋อ บอสครับชั้นตรงบิ๊กซีนี่เขาเปิดมากี่ปีแล้วอะครับชั้นบิ๊กซีเนี่ย
อ่าห้างเหรอครับหรือว่ายังไง
ไม่หมายถึงว่าร้านบอสเนี่ยครับเปิดมากี่ปีแล้วครับ
หรือว่าร้าน 3 เดือน3 เดือนครับที่บิ๊กซีตรงนี้นะ
อ๋อ อ๋อ3 เดือนนี่แป๊บเดียวบอสเปลี่ยนเป็น shelf ขายเลยเนาะไวมากนะเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อสวยสวยเดี๋ยวผมถ่ายให้เพื่อนดู อลังการงานสร้าง <laughs> อ๋ออ๋อบอสแสดงว่าถ้าใครอยากเจอตัวจริงบอสนี่ไปที่ center นี่เจอแน่นอนเนาะ
เจอแน่นอนครับ
อ๋อบอสเป็นคนอุดรอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อบอสเป็นคนอุดรอยู่แล้วโอ้โหสุดยอดมีพนักงานมีอะไรก็ผมคุยกับพี่แป้งว่าถ้าสามารถเปิดขึ้นบิ๊กซีได้เนี่ยแสดงว่าเปิดเผยแล้วไงไม่มีการกลัวไม่มีการกลัวอะไรเรื่องผิดกฎหมายละอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดกว้างนะเนี่ยของจริงกว้างเนาะ ห้องห้องเยอะมากอะครับหลายหลายชั้น
ครับ
โอ้โหสวยงามโอ้โหกว้างมากเลย <laughs> โอ้โหอันนี้
300ตารางเมตร
เออเออผมดูแล้วมันเหมือนที่เขามีคาราโอเกะมีเกมอะไรให้เด็กไปเล่นอ่ะเป็นบอลแลนด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ กว้างมากใช่ใช่ใช่โอ้
กว้างกว้างมาก
สุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหยิ่งเปิดยิ่งอ๋อบอสแสดงว่าทุกเดือนเนี่ยต้องการ2,000รหัสเลยใช่ไหมครับ
อาทิตย์ละ2,000 ชุดนะครับ
อ๋ออาทิตย์ละ2,000ชุดแล้วเราเอา2,000ไปคูณ4,500ใช่ไหม
4,850
เออเออเอา2,000ไปคูณ4,850อุ้ยอย่างนี้นี่ผมก็ซื้อหมดหมดแม็กได้เลยเนาะผมซื้อหมดเต็มแม็กตลอดเนาะ
ใช่ครับ ได้ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวเผื่อยังไงถ้าจะซื้อนี่อาจจะนั่งรถไปถ่ายกับบอสไง <laughs> เออบอสแล้วเวลาถ้าเราไปที่
ได้ครับได้เลยได้เลยได้เลย
center นี่สมัครก็แจ้งชื่อว่าพี่แป้งแนะนำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถูกต้องครับ
อ๋อได้เผื่อจะไปถ่ายแล้วยืนคู่กับบอสด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ครับผมได้ครับ
อ๋อสุดยอดสุดยอดโอ้โห มั่นคงมั่นคง <laughs>
เราเปิดจ่ายแบบนี้มาทั้งหมดเนี่ย9 เดือนเดือนนี้เข้าเดือนที่9 คนที่มาร่วมลงทุนกับบริษัทนี่ก็ถือว่ารับไป4
อ๋อเปิด
รอบละ
อ๋อรับไปสี่รอบใช่ใช่ใช่9 เดือนแล้วครับสี่รอบละใช่ใช่
ครับผม รับไป4 รอบแล้วก็ยังพากันรับอยู่บริษัทอื่นเปิดมา3 เดือนปิดหมดแต่ของเรายังอยู่เลย9 เดือน
อ๋อ บอสมันเหมือนกับว่าพอเรายิงออกทีวีปั๊บเนี่ย <clears throat> กำไรตรงนั้นนะมันเพียงพอแล้วมันเยอะเนาะ
ใช่ครับใช่
อืม
มันไม่ใช่แค่ทีวีอย่างเดียวหนึ่งเรามีตัวแทนด้วยมีทีมที่ทำออนไลน์ด้วย
อ๋อมีตัวแทนออนไลน์ก็ขายออนไลน์ไปมีวิทยุโทรทัศน์ด้วยก็เลยยอดจ่ายสบายมากโอเค
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
โอ้โหอลังการงานสร้าง <laughs> เดี๋ยว
ไม่มีบริษัทที่ทำแผนแบบเนี้ยไม่มีบริษัทไหนกล้าขึ้นห้างไม่มีบริษัทไหนที่สามารถ มาเปิดแบบอลังการแบบนี้ได้หรอก
ใช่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 
ต้องหลบต้องหลบไม่หลบอยู่บ้านก็ต้องหลบอยู่ที่ไหนที่หนึ่งสักแห่ง
อ๋อใช่ใช่บอสแต่ข้อดีคือเราแยกแผนเนาะแผนสามร้อยแปด
ใช่ครับใช่
แผน380 บาทก็คือแผน380แต่ตรงเนี้ยนี่คือเป็นอีกแผนหนึ่งที่เราคุยกันเนาะในกลุ่มอะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับใช่
ใช่ใช่มันเลยไม่ต้องมาโดนเพ่งเล็งอะไรจับผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
เออสุดยอดครับสุดยอด โอ้มันแน่นอนแบบนี้ผมล้อแม็กลัมโบกินี่มาแล้ว
เอา ภายในปีนี้เอาให้มันได้เลย
<laughs> บอส
ลัมโบกินี่
บอสแล้วแผนแบบเนี้ยสมมุติว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเงินมันเยอะจนเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้นี่ มันจะมีหยุดเปิดรหัสแบบนี้ไหมคือบริษัทจะแจ้งไหมว่าตอนนี้เราหยุดรับแล้วนะมีไหมครับหรือว่ารับเรื่อยๆตลอดได้เลย
รับเรื่อยๆครับคือถ้าเข้าตลาดหลักทรัพย์ทุกคนที่ลงทุนจะได้ใบหุ้นกันทุกคน
อ๋อหมายถึงว่าตอนเนี้ยคือ ถ้ายังไม่เข้าตลาดหลักทรัพย์ก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับใช่
อ๋อได้เลยได้เลย
แต่ถ้าเข้าตลาดหลักทรัพย์เราก็จะทำให้มันแบบ ถูกต้องตามกฎหมายของกลตเลยคือเป็นการขายหุ้น
อ๋อ
ให้กลตออกใบหุ้นให้เลย
อ๋อครับผมครับใกล้ก็กลตออกใบหุ้นให้เลยแต่ผมว่าในความรู้สึกของผมนะถึงมันจะไม่เข้าตลาดหลักทรัพย์ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือสบายแล้วนะก็ตลาดหลักทรัพย์ก็ไม่เห็นจำเป็นอ่ะ
ใช่ครับ
เนาะ จริงนะ คือถ้าได้ขนาดนี้ตลาดหลักทรัพย์ก็ไม่ต้องจำเป็นแล้วเราก็ไม่ต้องไปเหนื่อยขายของด้วยไงครับ
ใช่ครับ
ใช่ ดีดีกว่าเราไปขายของแบบโอ้โหตามตลาดร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย เออลูกค้าก็แบบตังค์ไม่ค่อยมี
ครับครับ
<laughs> โอ้โหอย่างนี้สบายเดี๋ยววันหลังต้องไปเที่ยวหาบอสละ
ได้ครับได้
ต้องรอแบบประมาณว่าเปิดศูนย์ใหม่อะไรอย่างนี้เนาะเออตอนนั้นธันวาคงแต่งเสร็จพอดีอะครับใช่
ครับ ครับผม
อ๋อบอสด้านหน้าก็จะเหมือนที่จ่ายเงินของบูธวัตสันเลยเนาะ
ใช่ครับใช่
ก็จะปิ๊บปิ๊บเงินอะไรปกติแล้วก็จะมาซื้อกาแฟโปร4,800ได้ปกติเลยเนาะ
ถูกต้องครับ
โอ้โหสุดยอดแม่เจ้าเดี๋ยวผมต้องรวมละ ให้ลำปางมันเปิดสักศูนย์หนึ่งรวมล้านบาท
ครับครับได้เลย
เออโอเคเลยครับโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะช่วยหาคนให้ครับ
ได้ครับ
บอสขอดูหน้าบอสหน่อยอิ้ว โอ้โหมาแล้วครับอันนี้ตัวจริงนะครับผมกับบอสคุยกันอยู่ ไออันนี้บอสอายุน้อยร้อยล้านนะครับสุดยอดนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราก็จะได้เจอตัวจริงบอสแน่นอนถ้าศูนย์ที่ลำปางเปิดนะครับบอสก็จะมาเปิดให้เลยนะครับอลังการแน่นอน
ได้ครับได้ครับ ครับ
เชื่อมั่นนะครับออกช่องอะไรนะช่อง8เนาะ
มีเวิร์กพอยต์8แล้วก็อมรินทร์ครับ
เออโฆษณาตอนประมาณกี่โมงนะครับ
อืม ถ้าเป็นปากท้องต้องรู้เนี่ยเขาจะเดือนละหนึ่งครั้ง
อ๋อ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 
ครับแต่ถ้าเป็น
ครับผม
ช่วงเช้าก็ประมาณตี 5วันละครั้ง
อ๋อ <coughs> ของช่องอะไรช่อง8เหรอครับหรือว่า Workpoint
ช่อง8ครับช่อง 8
อ๋ออ๋อตีห้านี่ก็คือวันละหนึ่งครั้งเนาะ
วันละหนึ่งครั้ง
เออคนกรุงเทพเขาจะตื่นเช้าไงครับใช่ใช่
ครับใช่
ใช่
ก็ เขาก็จะพากัน คือพูดง่ายๆทาง IS มเขาก็ต้องวางแผนได้แหละเพื่อให้ยอดขายได้
อ๋อผมว่าแล้วทำไมบอสถึงทำธุรกิจรุ่งหน้าบอสเหมือนหมอกิจเลยหมอกิจ confirm อ่ะ <laughs> ใช่ไหม
หมอกิจเลยใช่ไหม
ใช่หมอกิจก็รวยหน้าตาแบบนี้แหละคนหน้าตาแบบนี้จะรวย
ครับ
<laughs> โอเคเลยครับเดี๋ยวถ้าผมสงสัยอะไรเดี๋ยวผมจะโทรมาถามบอสเนาะ
ได้ครับได้ครับ
ขอบพระคุณครับบอสครับผม
ครับผมครับครับ
ครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับครับครับ
สวัสดีครับ
ครับผม จบไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็ คุยกับบอสเรียบร้อยนะครับก็คือ โอ้โห ตอนนี้พูดง่ายๆมั่นใจมากนะครับก็คือ แทบจะไม่ต้องเขาเรียกว่าผมไม่ต้องคิดทำธุรกิจอะไรแล้วนะครับตอนนี้ก็คือมั่นใจว่าตอนเนี้ย ลงตัวนี้เต็มแม็กได้เลยนะครับเปิดศูนย์เปิด center เปิดมั่นคงแน่นอนนะครับก็เรียกว่าผมจะลุยเต็มที่แล้วนะครับ เดี๋ยวมีเงินเข้ามา 30,000 ก็ ลงหมดเลยนะครับลงหมดเลยประมาณ6รหัสเนาะ6รหัส ลง 4,850 เราจะได้รับผลตอบแทนอยู่ที่ เป็นการขายสินค้าที่บริษัทเนี่ยนำไปขายให้เนาะก็คือ 8,000 แต่หักค่าโอนแล้ว 8,200 หักค่าโอน 300 หรือ 7,900 ก็ตีไป 8,000 8 5 48 6 48,000 ใช่ใช่เราเอาไปซื้อสินค้า 30,000 2 เดือนครึ่งเราได้มา 48,000 เนาะ18,000 ก็เดือนละ 9,000 กินสบายเลยนะครับแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้โอเคนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับมาดูกัน ทีมผมคือมหาลัยเศรษฐีนะครับเข้ามาเรียนที่นี่จ่ายค่าเทอมเรียนเท่ากัน ใช้แค่ 4,000 ต่อเทอมใช่ไหมถ้าอยากเรียนรัดๆก็6เทอมไปเลย 30,000 อะไรเงี้ยอันนี้เป็นกลุ่มผมที่สร้างเองนะครับก็คือคิดว่า work แน่นอน จดสคบถูกต้องแล้วก็ออกรายการทีวีแล้วก็เปิด center ที่ห้างด้วยแล้วยังไม่พอตอนนี้กำลังดิวสินค้าวัตสันอะไรเข้ามาแล้วก็ค้าขายของจริงเลยโอเคนะครับไว้เจอกันนะจ๊ะ เย่รวย มา เย่รวย ก็สามารถเปิดบูธขายกาแฟหรือขายของถมได้อีกคุณจะเอาไปทำอาชีพอะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับโอเคนะครับ อ่ะ โอเค ก็จะโอนเข้าเลยรู้สึกโอนเข้าแบงก์กสิกรเลยเนาะ โอเคนะจ๊ะ อัพบังก่อน ทีนี้ผมจะเปิดให้ดูนิดนึง ดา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  ไปไหนละพี่แป้ง โอเคโอเคนี่ครับเห็นไหมเห็นไหม เข้าบัญชีโอเคเนาะ เราจะเดี๋ยวเราแยกไปอีกคลิปแล้วกัน